สวัสดีครับชาวราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณได้ไพ่คิงถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะครับ เป็นไพ่สิบดาบ เป็นไพ่ The World นะครับ เป็นไพ่ Eight of Swords ไพ่ The Fool แปดเหรียญ สิบไม้ ไพ่ The Lover นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ หกไม้ อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Six of Pentacles ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวมีนได้ไพ่ ใบนี้เลยเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเนี่ยนะครับ แปลว่าชาวมีนลัคนามีนเนี่ยอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่แบบไม่มั่นคงในเรื่องของสภาวะจิตใจนิดนึงเนาะ ก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะของความคิดที่เป็นความแบบคิดมาก เซนซิทีฟ นะครับ แล้วก็มีอารมณ์ของการที่แบบมีการแบบไม่มั่นใจในเรื่องของการคิดการกระทำ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับ เจ็ดถ้วยแปลว่าความหลากหลาย แปลว่าเหมือนแบบตัดสินใจไม่ถูก คิดไม่ได้ บอกไม่ถูกว่าจะเลือกอะไร หรือจะทำอะไร หรือจะคิดแบบไหน ตัดสินใจยังไง มันเป็นภาวะของความรู้สึกที่แบบลังเลด้วยนะครับ และราศีมีนเป็นราศีภพสุดท้ายของดวงโลกนะครับ แล้วก็เป็นภพที่เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของทวิภาวะราศี เป็นราศีที่อาจจะมีความลังเลอยู่ด้วย มันก็เลยทำให้ความรู้สึกในสิ่งต่างๆในการคิดในการตัดสินใจ มักจะเหมือนแบบลังเลอยู่พอสมควร และสาเหตุของคุณอาจจะมีความลังเลมากขึ้นเข้าไปอีก เพราะว่ามันมีไพ่แปดดาบแปดดาบแปลว่าตัวคุณเองนะครับ อาจจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและปัญหาที่ล้อมรอบอยู่ เลยทำให้ตัวคุณไม่สามารถที่จะดิ้น หรือไม่สามารถที่จะแบบหลุดพ้นจากในเรื่องของพันธนาการ ทำให้ตัวคุณแบบไม่กล้าที่จะคิด ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะเหมือนแบบ ทำอะไรนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไปได้แต่วิตกกังวลแล้วก็พยายามแบบเขาเรียกว่าถ้าเกิดคุณกำลังคิดกำลังตัดสินใจแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบยังสูญเสีย mindset อยู่เรายังคิดไม่ได้ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินยังไงยังมีแต่ความเต็มไปด้วยความมืดอยู่ อยากจะให้คุณนะครับพยายามปล่อยวางแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไม่ต้องคิดยังไม่ต้องตัดสินใจถ้าคุณยังเลือกทางเดินของตัวคุณเองไม่ชัดอย่าเพิ่งตัดสินเพราะถ้าเกิดคุณตัดสินไปนะครับมันอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะตัดสินอะไรที่แบบผิดพลาดหรืออาจจะมีความแบบลำบากทีหลังดังนั้นเนี่ยควรที่จะต้องพยายามปล่อยวางภาวะความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าไพ่ แปดดาบกับไพ่เจ็ดถ้วยมามันจะทำให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณน่ะค่อนข้างแบบขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็มีในเรื่องของความเซนซิทีฟง่ายนะครับมีอะไรมากระทบต่อจิตใจเราก็รู้สึกแบบฟุ้งซ่านไปเกินกว่าสิ่งที่ควรจะเป็นหรืออาจจะแบบค่อนข้างมีการแบกภาระในเรื่องของความรู้สึกบ้างจากไพ่ใบนี้เลยสิบไม้ มันตรงกันตรงที่ว่าการกดดันความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่มีความรู้สึกว่าเรายังมองไม่เห็นหนทางแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกที่ตัดสินใจไม่ได้เราจะเกิดความรู้สึกความกลัวอยู่ในภาวะจิตใจแล้วตัวคุณเองนะครับอาจจะมีความคาดหวังเพราะว่าอะไรเพราะคุณกลัวกลัวว่าเขาจะไปจากเรากลัวว่าจะสูญเสียกลัวว่าเขาจะมีคนอื่นกลัวว่าเขาจะไม่รักเราเราจึง เขาเรียกว่าแบกทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรู้สึก นะครับสิบไม้หมายถึงการแบกความรู้สึกแล้วเหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังแบกสัมภาระทุกสิ่งทุกอย่างสิบไม้เนี่ยมันก็คือคำว่าไม้ของ ไพ่ทาโร่มันหมายถึงในลักษณะของ passion มันหมายถึงในลักษณะของความปรารถนามันหมายถึงในเรื่องของแรงนะครับแล้วเราพยายามแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ไม่พอนะแถมยังต้องหอบขึ้นบนทางลาดชันไม่ใช่ทางเดินปกติด้วยมันยิ่งหน่วยคูณสองเข้าไปอีกเพราะเราอาจจะรู้สึกว่าเราเซนซิทีฟเราไม่รู้ว่าเราจะตัดสินใจยังไงมันเลยทำให้เรายิ่งเกิดความคิดเกิดความคาดหวังแล้วเราก็ต้องแบกภาระตรงนั้นมันไปด้วยนะครับกดดันกับตัวเองกดดันกับคู่ครองคนรักด้วยนะครับมันเลยทำให้ความรู้สึกว่าแบบเราจะทำยังไงดีกับการตัดสินใจครั้งนี้มันรู้สึกแบบกระอักกระอ่วนใจเหลือเกินนะจะไปทางซ้ายก็รู้สึกมืดมนไปทางขวาก็รู้สึกว่าเลือกไม่ได้นะครับมันก็เลยต้องแบบแบกภาระอยู่อย่างนั้นแหละมันเลยทำให้ความรู้สึกของเราไม่ไปไหนเลยดังนั้นอยากจะบอกนิดนึงว่าคุณนะครับต้องพยายามปล่อยวางมีไพ่สิบดาบมาสิบดาบเนี่ยหลายคนอาจจะกลัวนะ กลัวว่าจะเลิก กลัวว่าจะจบ กลัวว่าจะต้องแบบห่างกันไปแบบนั้นเป็นต้น แต่จริงๆแล้วสิบดาบมันมีข้อดีนะครับสิบดาบมันแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยจะหลุดพ้นจากพันธนาการจากสามใบนี้นะครับ คุณจะหลุดพ้นจากความมืดใบนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ Eight of Swords เนี่ยมันเป็นเวลากลางคืน แต่พอสิบดาบมันคือเวลาที่กำลังจะรุ่งเช้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ มันแปลว่าหมดเวลาแล้วกับสิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหาและอุปสรรคนี้ สิ่งที่คุณกำลังแบกภาระเนี่ยนะครับ แบกภาระจิตใจภาวะความรู้สึกภาวะ passion ของคุณเนี่ยมันเหนื่อยมากเลย คุณก็วางมันซะ เพราะสิบดาบมาแปลว่าการวางนะครับ การทิ้งการวาง คุณก็วางมันลงซะจากสิบดาบ ส่วนใครที่กำลังคิดมากเลือกไม่ถูกเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูกก็ตัดมันเลย ยังไม่ต้องเลือกนะครับ เราก็แค่ปล่อยวางความรู้สึกไปก่อนจากไพ่สิบดาบนั่นเอง สิบดาบแปลว่าการจบ แปลว่าการยุติแปลว่าหยุดที่จะคิด หยุดที่จะแบบ ไปต่อก่อนสักพักหนึ่ง แล้วพยายามหยุดนิ่ง เปิดรับพลังงานนะครับ แล้วพยายามแบบทำให้ตัวเองดูสดใสดูร่าเริงจากไพ่ The Fool ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปอะไรมากจนเกินไป ไม่ต้องเลือกนะครับ ไพ่ใบนี้คือการเลือก เราไม่ต้องเลือก เราก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเราเองนะครับ พยายามทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกของภาวะจิตใจ ความรู้สึกของตัวเราเองจากไพ่แปดเหรียญ แต่ไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเองนะครับ หมายถึงว่าปล่อยวางที่ทำให้เกิดความรู้สึกแบบชิลๆ relax มากขึ้นนะครับ เพราะว่าไพ่ The Fool คือ freedom การปล่อยวาง คุณอาจจะต้องไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปทำอะไรก็ได้ที่มันมีความรู้สึกแบบ มันเป็นอิสระในใจของเรา โดยที่ไม่ต้องมาถูกผูกมัดกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ต้องมีเขามาอยู่ในใจตลอดเวลานะครับ แล้วแปดเหรียญเนี่ยแปลว่าเราก็คงแค่ทำหน้าที่ของตัวเราเองให้ดีที่สุด แล้วพยายามประคองความรู้สึกในสิ่งต่างๆให้ดีที่สุด แล้วก็ปล่อยวางกับสิ่งต่างๆที่มันเป็น negative ให้ได้ มีไพ่ The World ด้วย เห็นไหมครับ ไพ่ The World แปลว่าคุณจะสามารถปลดปล่อยพลังงานได้จากการจบจบทุกอย่างลงแล้วปลดปล่อยพลังงานซะ The World แปลว่าการปล่อยวาง คุณมาเดินมาถึงจุดนะจุดเปลี่ยนแล้วอะ The World มานะครับ ถ้าเกิดคุณไม่จบ คุณไม่ปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะยังวนลูปเดิมอยู่ คุณก็ยังยังอยู่ในความมืดมนแบบนี้ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ คุณก็ยังต้องเลือกต่อไป คุณก็ยังต้องแบกภาระต่อไปนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยวางเป็นอิสระกับใจของคุณเนี่ยนะครับ สองใบนี้คือไพ่ที่มีประโยชน์และมีคุณค่าที่สุดก็คือ คุณต้องรู้จักที่จะปล่อยวางความรู้สึกของเราโดยการเปิดรับพลังงานนะครับ energy จากในเรื่องของธรรมชาติ แล้วก็พยายามไป เขาเรียกว่าไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปสังสรรค์ไปทำอะไรก็ได้ที่มันทำให้เกิดความรู้สึกดีๆหรือจะไปชายทะเลก็ได้นะครับเพราะว่าการไปรับอากาศบริสุทธิ์โอโซนนะครับบริสุทธิ์มันจะทำให้เรารู้สึกปล่อยวางทำให้เรารู้สึก รีแลกซ์มากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ยึดติดอะไรมากจนเกินไปแล้วลองปล่อยใจให้ไปตามสายลมอย่างที่ไพ่บอกแล้วคุณอาจจะมีความรู้สึกที่แบบปล่อยวางได้มากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองเป็นในเรื่องของปกติจากไพ่แปดเหรียญไปเรื่อยๆ มีอิทธิพลของไพ่ คิงถือถ้วยมาปรากฏคิงถือถ้วยอันนี้อาจจะขึ้นชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับอันนี้อาจจะเป็นธาตุเดียวกับคุณด้วยก็อาจจะต้องใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับแล้วก็พยายามเห็นอกเห็นใจกับคู่ครองคนรักด้วยถ้าเขาทำอะไรผิดเราก็อาจจะต้องแบบลองให้อภัยเขาดูนะครับถ้ามันแบบผิดอะไรที่ไม่มากมายหรือเพิ่งเคยทำผิดเราก็ควรจะให้อภัยกันและกันนะครับเพราะว่าคิงถือถ้วยเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตใจที่มีความเมตตา มีความสงสารอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะครับ มันก็อาจจะทำให้เกิดในลักษณะของสิ่งที่ดีมาขึ้นมากกว่าเดิมเนาะ แล้วก็ทำให้ตัวคุณค่อนข้างแบบมีเสน่ห์มากขึ้นด้วย มีแรงดึงดูดกับในเรื่องของเพศตรงข้ามได้ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่นะครับ ยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าเราพยายามทำตัวเองให้ดีที่สุดกับในเรื่องของภาวะตัวตนของตัวเราเองแล้ว และพยายาม ปล่อยวางโดยการไม่เลือก พยายามโดยการไม่ไม่แบบจมอยู่ในอดีตจนเกินไป และไม่แบกภาระมากจนเกินไป ปล่อยใจให้เป็นอิสระแล้ว คุณนะครับมีโอกาสที่จะมีออร่ามากขึ้น ทำให้ตัวคุณอาจจะเป็นผู้ที่มีชัยชนะนะครับ การที่ว่าหกไม้หมายถึงการยอมรับ คุณอาจจะได้รับการยอมรับจากคนรักของคุณหรือคู่ครองของคุณ แล้วเขาก็อาจจะให้โอกาสให้สิ่งดีๆกับคุณจากไพ่ใบนี้นะครับ ก็คือไพ่ หกเหรียญ หกเหรียญคือการให้โอกาส เพราะตัวคุณเองอาจจะมีเสน่ห์นะครับ แล้วก็มีแรงดึงดูด มีในเรื่องของความสำเร็จ มีในเรื่องของณเมตตา ทำให้ใครๆก็แบบคลั่งไคล้กับคุณ หรือเขาก็อาจจะให้โอกาสกับตัวคุณ เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นผู้ที่ดี เป็นผู้ที่แบบเหมือนดูดีในสายตาเขามากขึ้น ได้รับการยอมรับเห็นไหมครับ เหมือนพ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆให้การยอมรับกับผู้หญิงคนนี้ และได้รับช่อดอกไม้ถูกไหมครับ แล้วเรารู้จักแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วย มันก็คือเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เกิดการยอมรับจากเขาคนนั้น แล้วเขาก็จะให้เราเหมือนผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่เขาเนี่ยกำลังให้กับผู้ชายคนนี้ คุณลองเลือกดูว่าคุณอยากจะเป็น เด็กหนุ่มคนนี้หรือจะเป็นยายแก่คนนี้ ยายแก่คนนี้อาจจะไม่ได้รับอะไรในสิ่งที่มันเป็นการตอบแทนแต่ เด็กหนุ่มคนนี้กลับได้รับในลักษณะของเงินทองเพราะเศรษฐีคนนี้เป็นคนให้ก็แปลว่าเขาอาจจะให้คุณค่าสำหรับตัวคุณมากขึ้นใส่ใจกับตัวคุณมากขึ้นให้ความสำคัญกับตัวคุณมากขึ้นเพราะตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความโดดเด่นเป็นผู้ที่มีความรู้สึกที่แบบเหมือนเอาชนะใจเขาได้นะครับให้ความสำคัญกับเขาจนทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดคุณคือคนที่ใช่ที่สุดคุณคือคนที่อยากจะฝากอนาคตไว้กับตัวคุณได้มากที่สุดหกไม้มันก็คือการยอมรับนั่นเองดังนั้นอยากจะบอกว่าชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนคุณควรจะต้องพยายามเลือกคนให้ถูกนะครับแล้วก็พยายามเอาใจใส่ดูแลกับเขาให้มากขึ้นอีกหน่อยเพื่อให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้ที่ต้องถูกเลือกนะครับเขาก็จะเลือกคุณแล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับทำให้เขาสามารถที่จะมีความสุขความหวังเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างได้จนถึงไพ่ The Lover นะครับ The Lover แปลว่าเขากับคุณอาจจะเป็นคู่กันได้และสามารถที่จะลงหลักปักฐานสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังหรือมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ลงหลักปักฐานของกันและกันได้มากขึ้นเป็นคู่ครองคนรักที่ดีต่อกันทำให้เรากับเขาสามารถที่จะมีคอมมิตเมนต์หรืออาจจะมีการมั่นหมายกันและกันมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าไพ่ The Lover มาแล้วนะครับก็ทำให้เราอาจจะมีความสุขความสมหวังในสิ่งที่ควรจะเป็นได้สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ